บทที่ สามพันสองร้อยหกสิบ เมื่อได้ยินคำพูดของหยางเฉินผู้แข็งแกร่งเหล่านี้ในทีมชั้นยอดต่างก็ไม่เชื่อ หยางเฉินเคยพูดเรื่องนี้มาก่อนแต่พวกเขาคิดแค่ว่าหยางเฉินกำลังหลอกพวกเขา แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาจะยอมให้พวกตนออกไปจริงๆ หลายปีที่ผ่านมาหลายๆคนในทีมนี้อยากจะลาออกเพราะทุกคนมีบ้านเป็นของตัวเองและไม่ได้กลับไปเยี่ยมครอบครัวมานานแล้ว โดยปกติทีมอื่นๆจะสามารถกลับบ้านได้แต่ผู้ควบคุมกองกำลังประเทศที่สวยงาม เพื่อให้พวกเขาสามารถปรับปรุงวิถีบู๊อย่างต่อเนื่องและปกป้องผู้นำด้วยตนเอง พวกเขาจึงฝึกฝนนอกเหนือจากการฝึกฝนทุกวัน อย่างไรก็ตามหลังจากผ่านไปหลายปีการฝึกฝนของพวกเขายังไม่ดีขึ้นมากนักด้วยเหตุนี้ พวกเขาจึงไม่สามารถออกไปได้เหมือนหุ่นเชิดที่ผู้นำปลูกฝัง แม้ว่าหลายคนจะไม่พอใจแต่พวกเขาก็ไม่กล้าแสดงออกมาท้ายที่สุดพวกเขาทุกคนรู้ดีว่าผู้ควบคุมพลังประเทศที่สวยงามนั้นโหดเหี้ยมเพียงใด หากพวกเขากล้าออกไปโดยไม่เชื่อฟังคำสั่ง ผลที่ตามมาจะเลวร้ายมากและมันก็เป็นเช่นนั้นมันง่ายมากที่จะถูกฆ่า ทำให้หลายปีที่ผ่านมาพวกเขาเกือบจะคุ้นเคยกับมันแล้ว ตอนนี้ผู้ที่ยินยอมให้จากไปได้กลายเป็นคู่ต่อสู้ที่ทรงพลังที่สุดของประเทศที่สวยงาม ชายหนุ่มจากจิ๋วโจวนี่คือสิ่งที่พวกเขาไม่เคยฝันถึง สักพักหนึ่งพวกเขาก็รู้สึกทำอะไรไม่ถูกเล็กน้อย หยางเฉินเห็นว่าผู้แข็งแกร่งแต่ละคนมองเขาด้วยสายตาแปลกๆและไม่มีใครออกไปทันทีซึ่งทำให้หยางเฉินประหลาดใจมาก หยางเฉินขมวดคิ้วและพูดว่า อะไรนะคุณไม่เต็มใจที่จะจากไปเหรอหากคุณเลือกที่จะอยู่คุณจะต้องปฏิบัติตามการเตรียมการของจิ๋วโจวในอนาคต ผู้แข็งแกร่งที่เป็นผู้นำยังคงนิ่งอยู่เขาไม่อยากจะเชื่อเลยว่านี่เป็นเรื่องจริง และเขาก็ไม่อยากเชื่อว่าชายหนุ่มผู้โหดเหี้ยม โหดร้ายและน่าสะพรึงกลัวขนาดนี้จะปล่อยพวกเขาไปง่ายๆ แม้ว่าเขาจะกลัวหยางเฉินแต่เขาก็ยังพูดว่า คุณ คุณแน่ใจหรือว่าต้องการให้พวกเราออกไปจริงๆ คุณไม่ต้องการฆ่าพวกเราเหรอ ถ้าคุณต้องการฆ่าคุณสามารถทำได้โดยตรงไม่จำเป็นต้องทรมานเราแบบนี้ใช่ไหม หยางเฉินถอนหายใจและถามชายผู้แข็งแกร่ง ทำไมผมจะต้องฆ่าพวกคุณด้วย ชายคนนั้นก็ส่ายหัวโดยไม่รู้ตัว หลังจากนั้นไม่นานชายที่แข็งแกร่งบางคนที่คิดถึงบ้านก็พยายามหลบหนีอย่างระมัดระวัง ท้ายที่สุดการอยู่ที่นี่มีแนวโน้มที่จะนำไปสู่ความตาย ดังนั้นจึงควรลองดูดีกว่า จนกระทั่งคนไม่กี่คนออกจากห้องประชุมด้วยความกลัว และในที่สุดก็ออกจากอาคารสีขาวที่ทรงพลังหลังนี้และเดินกลับบ้านไม่มีใครตามไล่ล่าฆ่าพวกเขา จนกระทั่งวินาทีนี้เองที่คนเหล่านี้ค้นพบว่าสิ่งที่หยางเฉินพูดนั้นเป็นเรื่องจริง ชั่วขณะหนึ่งชายผู้แข็งแกร่งเหล่านั้นชื่นชมหยางเฉินอย่างล้นหลาม ผู้แข็งแกร่งที่เหลืออยู่ในห้องประชุมเห็นว่าหยางเฉินยังคงยืนอยู่ตรงหน้าพวกเขาโดยไม่เคลื่อนไหวใดๆและไม่ได้ส่งใครไปไล่ล่าผู้แข็งแกร่งที่จากไปทันที พวกเขาก็เชื่อคำพูดของหยางเฉินแล้ว ในไม่ช้าชายที่แข็งแกร่งอีกกลุ่มหนึ่งก็เลือกที่จะกลับบ้าน ในตอนนี้พวกเขาก็ตกตะลึงในใจและชื่นชมหยางเฉิน และพวกเขาอดไม่ได้ที่จะพิจารณาว่าหลังจากกลับบ้าน พวกเขาควรจะกลับมาทำงานที่นี่ต่อหรือไม่ ท้ายที่สุดแล้วความสามารถในการติดตามผู้มีอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่มีหลักมนุษยธรรมนั้นเป็นทางเลือกที่ดี ในห้องประชุมเหลือเพียงชายที่แข็งแกร่งบางคนที่ไม่มีบ้านอยู่เท่านั้น หากพวกเขาไปจากที่นี่พวกเขาก็ไม่มีที่จะไปและพวกเขาก็คุ้นเคยกับชีวิตแบบนี้มานานแล้ว ดังนั้นพวกเขาจึงเลือกที่จะอยู่ต่อไป ชั่วครู่หนึ่งเมื่อถูกกระตุ้นโดยการกระทำของหยางเฉินดวงตาของพวกเขาเปลี่ยนเป็นสีแดง ตุบตุบตุบ ในขณะนี้ชายผู้แข็งแกร่งที่เป็นหัวหน้าก็คุกเข่าลงไปที่หยางเฉิน บทที่ สามพันสองร้อยหกสิบเอ็ด ชายผู้แข็งแกร่งที่เป็นหัวหน้าทีม มีทัศนคติที่จริงใจอย่างยิ่งและพูดกับหยางเฉินว่า คุณหยางเป็นคนเข้มแข็งที่แตกต่างออกไปจริงๆ ฉันชื่นชมคุณมากขอบคุณสำหรับความเมตตาของคุณหยางที่ไม่ฆ่าเรา ฉันยินดีเพื่อติดตามคุณในอนาคต จะเห็นได้ว่าชายที่แข็งแกร่งคนนี้รู้สึกประทับใจกับการกระทำของหยางเฉินจากก้นบึ้งของหัวใจจริงๆ และเขาก็ยอมจำนนต่อหยางเฉินอย่างจริงใจมาก หยางเฉินสะดุ้งเล็กน้อยและรู้สึกประหลาดใจมากเช่นกัน ตุบ ตุบ หลังจากนั้นก็มีเสียงคุกเข่าลงอีกครั้ง ชายผู้แข็งแกร่งทุกคนคุกเข่าต่อหน้าหยางเฉิน ทุกคนมีใบหน้าที่จริงใจ ขอบคุณคุณหยางที่ไม่ฆ่าเราเรายินดีติดตามคุณหยาง ชายผู้แข็งแกร่งเต็มไปด้วยพลังและดูภักดีอย่างยิ่ง หยางเฉินนึกไม่ถึงว่าการที่เขาได้ทำสิ่งที่ปกติมาก ท้ายที่สุดแล้วเขาไม่ได้ฆ่าคนเพราะเขาชอบฆ่าคน แต่จะฆ่าเฉพาะคนที่แสวงหาความตายเท่านั้น ในขณะนี้หยางเฉินยืนอย่างสง่างามอยู่ต่อหน้าชายผู้แข็งแกร่งที่คุกเข่าอยู่ เขาเป็นเหมือนจักรพรรดิที่ครองโลก กลิ่นอายที่ไม่สามารถควบคุมได้ของราชาที่เปล่งออกมาจากร่างกายของเขายังทำให้กลุ่มชายผู้แข็งแกร่งรู้สึกทึ่งในตัวเขามากขึ้น ทุกคนลุกขึ้น หยางเฉินเหลือบมองชายผู้แข็งแกร่งที่อยู่ตรงหน้าเขา และบอกพวกเขาว่าในเมื่อพวกเขาเลือกที่จะติดตามตน พวกเขาจะต้องเชื่อฟังจิ๋วโจวในอนาคต ถ้าใครกล้าคิดร้ายกับจิ๋วโจวเขาจะไม่มีวันปล่อยมันผู้นั้นไปเด็ดขาด เมื่อได้ยินสิ่งนี้ชายผู้แข็งแกร่งก็พยักหน้าทันที แสดงว่าพวกเขาจะเชื่อฟังคำพูดของหยางเฉินอย่างแน่นอน สำหรับคนเหล่านี้หยางเฉินไม่มีเวลาตรวจสอบว่าพวกเขาทั้งหมดยอมจำนนจากก้นบึ้งของหัวใจแล้วหรือยัง ท้ายที่สุดแล้วในสายตาของหยางเฉินคนเหล่านี้อ่อนแอพอๆกับมดตราบใดที่พวกเขากล้าที่จะแสวงหาความตาย หยางเฉินก็สามารถบดขยี้พวกมันจนตายได้อย่างง่ายดาย หลังจากนั้นไม่นานเจ้าหน้าที่ระดับสูงบางคนจากจิ๋วโจวที่ได้รับข่าวจากหยางเฉินก็มาที่นี่ภายใต้การนำของหม่าชาว ผู้บริหารระดับสูงของจิ๋วโจวต่างก็ตกตะลึงเมื่อเห็นหยางเฉิน ในขณะนี้พวกเขาดูระมัดระวังต่อหน้าหยางเฉินและไม่กล้าที่จะไม่เคารพเลยแม้แต่น้อย เมื่อหยางเฉินเข้ารับตำแหน่งผู้อาวุโสคนที่สี่ของจิ๋วโจวเจ้าหน้าที่อาวุโสหลายคนแสดงความไม่พอใจกับเขา ต่อมาหยางเฉินใช้ความแข็งแกร่งและการกระทำของเขาทำสิ่งที่ทำให้โลกตะลึงมามากมาย ความยากลำบากที่หยางเฉินแก้ไขเพื่อจิ๋วโจวและผลประโยชน์ที่เขานำมานั้นชัดเจนสำหรับทุกคน ตอนนี้หยางเฉินได้แก้ไขภัยคุกคามที่ใหญ่ที่สุดของจิ๋วโจวแล้ว กองกำลังบนเกาะเล็กๆและกองกำลังประเทศที่สวยงามสิ่งนี้ไม่ค่อยเกิดขึ้นในหลายปีที่ผ่านมา แทบไม่มีกองกำลังใดที่จะกล้ากลืนกองกำลังอื่นๆโดยตรงกองกำลังอันทรงพลังอย่างยิ่งเช่นกองกำลังจากประเทศที่สวยงามเป็นสิ่งที่กองกำลังอื่นคิดไม่ถึงด้วยซ้ำ อย่างไรก็ตามหยางเฉินทำมันได้อย่างง่ายดายด้วยตัวเขาเอง หลังจากนั้นหยางเฉินได้จัดเตรียมงานให้กับบุคลากรระดับสูงเหล่านี้ในจิ่วโจว บางคนอยู่เพื่อจัดการกับกิจการของอาคารสีขาวหลังนี้ในขณะที่คนอื่นๆได้รับมอบหมายให้จัดการกับสถานที่อื่นๆของกองกำลังประเทศที่สวยงาม ท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่หยางเฉินได้แก้ไขในตอนนี้เป็นเพียงตำแหน่งสูงสุดของกองกำลังประเทศที่สวยงามและแกนนำระดับสูงเท่านั้น และกองกำลังประเทศที่สวยงามยังคงมีพื้นที่อยู่ขนาดใหญ่มากมาย และโดยธรรมชาติแล้วหยางเฉินไม่สามารถจัดการพวกมันเป็นการส่วนตัวได้ หยางเฉินได้ยึดฐานบัญชาการกองทัพทั้งหมดซึ่งเป็นจุดที่ยากที่สุดในการจัดการกับกองกำลังนี้เรียบร้อยแล้ว หากจิ๋วโจวไม่สามารถรับมือกับพื้นที่อื่นของกองกำลังประเทศที่สวยงามได้ หยางเฉินก็คิดว่านั่นหมายความว่าพวกเขาขาดความสามารถและไม่มีคุณสมบัติที่จะป้องกันตัวเองได้ ดังนั้นหยางเฉินจึงจัดการเรื่องอื่นๆให้กับฝ่ายจิ๋วโจวในขณะที่เขาพาหมาชาวออกจากกองกำลังประเทศที่สวยงาม และตรงไปยังโลกบูโบราณกลางโดยตรง บทที่ สามพันสองร้อยหกสิบสอง แม้ว่าขอบเขตระหว่างโลกบูโบราณกลางกับโลกใหม่จะถูกทำลายและโลกใหม่ก็กลายเป็นหนึ่งเดียวกัน แต่นิกายเหล่านั้นยังคงอยู่ห่างจากโลกใหม่ในอดีตอยู่บ้าง เป็นเวลานานแล้วที่หยางเฉินจากไปสถานการณ์ในโลกบูโบราณก็วุ่นวายมากเช่นกัน หยางเฉินอดไม่ได้ที่จะกังวลว่าพวกเขาจะทนต่อแรงกดดันจากอีกสองเมืองได้หรือไม่ เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วและหยางเฉินก็พาหมาชาวไปที่เมืองพยัคฆ์ขาวอย่างรวดเร็ว คุณหยางในที่สุดคุณก็กลับมาแล้วฉันคิดถึงคุณมาก ทันทีที่หยางเฉินมาถึงโมชิงจูก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกตื่นเต้นมากจนเธอรีบวิ่งเข้าไปในอ้อมแขนของหยางเฉินและกอดหยางเฉินไว้แน่น เล่หวันเอ๋อยืนอยู่ข้างๆดวงตาที่สวยงามของเธอก็สีแดงเช่นกัน ผสมกับน้ำตาใสสองสามหยดและเห็นได้ชัดว่าเธอรู้สึกตื่นเต้นมาก ใบหน้าที่สวยงามของเธอเปลี่ยนเป็นสีแดงเล็กน้อย และเธอก็กระซิบกับหยางเฉิน คุณหยางไม่เจอกันนานเลยนะคะ เมื่อได้ยินเสียงของเล่หวันเอ๋อ โมชิงจูก็ตระหนักได้ทันทีว่าเธอสูญเสียความสงบไปแล้ว ผู้คนรอบตัวเธอต่างจ้องมองอยู่ ทำให้เธอหน้าแดงทันทีราวกับแอปเปิลสุก เธอจึงรีบปล่อยมือและก้มหน้าลงไม่กล้ามองหยางเฉิน ทันทีหลังจากนั้นโมชิงจูกระซิบกับหยางเฉิน ใช่ ฉันขอโทษคุณหยางตอนนี้ฉันตื่นเต้นเกินไปคุณ คุณต้องไม่โกรธ หยางเฉินยิ้มและไม่ได้พูดอะไรมาก โมชิงโถที่อยู่ด้านข้างมองดูรูปร่างหน้าตาของน้องสาวของตน เขารู้สึกหมดหนทางและอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจ เขารู้โดยธรรมชาติว่าน้องสาวของเขามีความรักที่ไม่อาจอธิบายได้ต่อหยางเฉิน ชายหนุ่มที่มีลักษณะเหมือนจักรพรรดิคนนี้ และใครก็ตามที่มีสายตาที่เฉียบแหลมก็สามารถมองเห็นได้ โมชิงโถไม่สนใจว่าน้องสาวของเขาจะอยู่กับผู้ชายอย่างหยางเฉินได้ไหม แต่สิ่งที่ทำให้เขาทำอะไรไม่ถูกก็คือเขารู้ว่าหยางเฉินมีภรรยาและลูกสาวแล้ว แม้ว่าน้องสาวของเขาจะกลายเป็นเมียน้อยของหยางเฉินแต่โมชิงโถก็ไม่รังเกียจสำหรับผู้ชายอย่างหยางเฉินการมีผู้หญิงมากมายก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับเขา แต่สิ่งที่ทำให้เขากังวลก็คือหยางเฉินดูเหมือนจะไม่มีความคิดแบบนั้นกับผู้หญิงคนอื่น แม้ว่าเขาจะปฏิบัติต่อน้องสาวของเขาดี แต่เขาก็ปฏิบัติต่อเธอเหมือนน้องสาว โมชิงโถอดไม่ได้ที่จะกังวลว่าโมชิงจู่จะทำลายครอบครัวของหยางเฉินซึ่งทำให้เขาทำอะไรไม่ถูกไปชั่วขณะหนึ่ง หลังจากนั้นอู่ซงป้าและคนอื่นๆก็ก้าวไปข้างหน้าเพื่อทักทายหยางเฉินอย่างตื่นเต้น หลังจากนั้นครู่หนึ่งจู่ๆเล่หวานเอ๋อก็ถามหยางเฉินอีกครั้ง คุณหยางคุณ หลังจากที่คุณกลับมาในครั้งนี้คุณจะจากไปอีกครั้งไหมคะ หยางเฉินตกตะลึงเล็กน้อยจากนั้นก็ยิ้มและพูดว่ายังไม่ใช่ในตอนนี้ที่จะออกไปไหน ทำไมหรือครับ เล่หวานเอ๋อพูดอย่างเร่งรีบ อ๋อไม่มีอะไรคือฉัน ฉันแค่ถาม เห็นได้ชัดว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ได้เจอหยางเฉินมานานแล้ว เธอกังวลว่าหลังจากที่พวกเขาพบกัน หยางเฉินจะจากไปอีกครั้งเหมือนเมื่อก่อน เมื่อรู้ว่าหยางเฉินจะไม่จากไปก็พบว่าเด็กสาวคนนี้รู้สึกตื่นเต้นที่ไม่สามารถควบคุมได้ในใจ โมชิงจู่ที่อยู่ด้านข้างก็มีอารมณ์เดียวกันเช่นกัน เล่เจิ้งเทียนซึ่งอยู่ข้างๆคิดมานานแล้วว่าจะพาลูกสาวของเขามาใกล้ชิดกับหยางเฉิน เขาไม่คิดมากเท่ากับโมชิงโถเขาเชื่อว่าในอนาคตหยางเฉินจะมีผู้หญิงมากมายอยู่รอบตัวเขา และลูกสาวของเขาอีกหนึ่งคนคงไม่มากเกินไป จากสีหน้าของลูกสาวของเขาในขณะนี้เล่เจิ้งเทียนสามารถเห็นความคิดเล็กๆน้อยๆของลูกสาวได้อย่างเป็นธรรมชาติ ดังนั้นเล่เจิ้งเทียนจึงรีบถือโอกาสพูดกับเล่หวานเอ๋อ ในช่วงที่คุณหยางไม่อยู่ไม่มีใครแนะนำเธออย่างเหมาะสมและวิถีบูของเธอก็ล้าหลังไปมาก ตอนนี้คุณหยางกลับมาแล้วลูกควรอยู่ต่อเพื่อเรียนรู้กับคุณหยางและดูแลตัวเองด้วยนะ